สวัสดีค่ะนักเรียนสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ เป็นวิชาวิทยาการคำนวณนะคะ เรามาเรียนเรื่องการใช้งานอินเทอร์เน็ตกัน อินเทอร์เน็ตคืออะไร อินเทอร์เน็ตคือเครือข่ายคอมพิวเตอร์ที่เชื่อมต่อกันจำนวนมาก แล้วก็ควบคุมไปทั่วโลกเลยนะคะทำให้เราสามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลแล้วก็ส่งผ่านข้อมูลระหว่างกันได้นะคะ เด็กๆเรามาดูกันดีกว่าว่า การใช้งานของอินเทอร์เน็ตเราใช้งานอะไรบ้างนะคะ อย่างแรกเลยค่ะคืออีเมล อีเมลที่เด็กๆคุ้นหูกันภาษาไทยก็คือไปรษณีย์อิเล็กทรอนิกส์นั่นเอง อีเมลทำหน้าที่อะไร อีเมลทำหน้าที่บริการรับแล้วก็ส่งจดหมายนะคะ ในระบบอินเทอร์เน็ต โดยการแนบไฟล์ภาพหรือเอกสารนะคะ ผ่านเครือข่ายระบบอินเทอร์เน็ตที่รวดเร็วนั่นเอง สามารถติดต่อกันได้ทั่วโลกเลย โดยผู้ใช้งานจะต้องมีอีเมลนั่นเอง โดยที่เรามีอีเมลแล้ว ส่วนมากเราจะมีอะไรเด็ก เราจะมี Gmail ใช่ไหมที่เรากรอกใน Google Form ที่เราทำข้อสอบกัน หรือว่าจะเป็น Hotmail อันนี้จะเป็นอีเมล 2 อีเมลที่คนนิยมใช้มากที่สุดเลยก็คือ Gmail กับ Hotmail นะคะเด็กๆ ต่อมาค่ะเป็นการถ่ายโอนข้อมูลเด็กๆ เด็กๆรู้จักคำว่าดาวน์โหลดกับอัปโหลดไหมเอ่ย มาดูกันก่อนการถ่ายโอนข้อมูลคืออะไร การถ่ายโอนข้อมูลคือการถ่ายโอนแฟ้มข้อมูลข่าวสารจากคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งไปสู่คอมพิวเตอร์อีกเครื่องหนึ่ง โดยการเอาไฟล์ข้อมูลของเครื่องเราลงไปไว้ในระบบอินเทอร์เน็ต นั่นคือการอัปโหลด ส่วนการที่เราจะเอาไฟล์ข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตมาไว้ในเครื่องเรา นั่นคือการดาวน์โหลด อย่าลืมนะคะ ดาวน์โหลดคือการเอามา ส่วนอัปโหลดคือการเอาออกจากเครื่อง จำง่ายๆแค่นี้ค่ะ ดาวน์โหลดคือการดาวน์โหลดจากอินเทอร์เน็ตมาไว้ในเครื่องเรา ส่วนการอัปโหลดคือการเอาแฟ้มข้อมูลข่าวสารต่างๆ เอาออกจากเครื่องเราเข้าสู่ระบบอินเทอร์เน็ต แต่คำว่าเอาออกในความหมายของ teacher ก็คือ ไม่ได้หมายความว่าพอเราอัปโหลดในระบบอินเทอร์เน็ตแล้ว ข้อมูลในคอมพิวเตอร์จะหายไปยังไม่หายไปนะคะ เราแค่คัดลอกลงไปในระบบอินเทอร์เน็ตเท่านั้นเองทำให้อีกเครื่องนึงอาจจะเป็นเครื่องของ teacher หรืออาจจะเป็นเครื่องของเพื่อนๆเด็กๆ สามารถดาวน์โหลดไฟล์ของนักเรียนลงมาได้นะคะ ต่อมาค่ะ อันที่ 3 WW คืออะไร คุ้นๆไหม World Wide Web google.com อ่ะ เรามาดูตรงนี้ World Wide Web World Wide Web คืออะไร World Wide Web คือลักษณะของข้อมูลที่สืบค้นได้ เป็นเอกสารไฮเปอร์ลิงก์นะคะ เช่น World Wide Web facebook.com นั่นเอง โดยภาษาที่สร้างคือสร้างโดยภาษา HTML HTML เป็นภาษาที่สร้างเว็บขึ้นมาค่ะ โดยจะเข้าถึงข้อมูลแต่ละแห่งเข้าไปยังโฮมเพจนั่นเอง สมมุติเราเข้าไป Google เราก็จะเป็นหน้า Google ใช่ไหมลูก นั่นแหละค่ะ World Wide Web สำหรับเว็บไซต์ต่างๆ ที่เราสามารถเข้าไปได้เลย เสร็จแล้วพอเราเข้า www จุดๆๆที่นักเรียนต้องการเข้า มันก็จะสามารถเข้าไปในโฮมเพจของเว็บนั้นได้เลย โดยจะเชื่อมต่อไปยังเว็บเพจอีกหลาย ๆ เว็บเพจเลย เช่น Google ใช่ไหม เราจะ search ว่าโรงเรียนสนามบิน โรงเรียนสนามบิน พอไปถึงหน้า Google แล้วเราก็พิมพ์คำว่าโรงเรียนสนามบินต่อไป นั่นคือการเชื่อมต่อไปยังเว็บเพจหลาย ๆ เว็บเพจได้อีกด้วยนะคะ อ่ะเดี๋ยวสัปดาห์หน้า teacher จะพาเด็กๆมา search หาข้อมูลมาเรียนรู้วิธีการ search หาข้อมูลกันนะคะ ต่อมาค่ะ การบริการระบบอินเทอร์เน็ตนะคะ ก็คือแชทนั่นเอง เด็กๆเคยส่งแชทไปหาเพื่อนไหม อ่ะแชทภาษาไทยก็คือการสนทนาผ่านเครือข่าย เป็นยังไงเป็นการบริการผ่านการพิมพ์ข้อความ หรือส่งแฟ้มข้อมูลก็ได้ใช่ไหม หรือส่งเป็นคลิปเสียง หรือส่งเป็นวิดีโอ และภาพให้คู่สนทนาของเราได้ เช่นเด็กๆอยากส่งคลิปวิดีโอน่ารักน่ารักไปให้เพื่อนเราก็ส่งผ่านการแชท อาจจะผ่าน LINE Messenger ต่างๆนะคะ ต่อมาค่ะ สุดท้ายค่ะ เป็นชุมชนออนไลน์นั่นเอง คืออะไร คือบริการเครือข่ายที่ผู้ใช้สามารถส่งข้อความถึงกัน ติดต่อกันเป็นกลุ่มเพื่อน เมื่อกี้แชทเป็นบุคคล1ต่อ1ใช่ไหม ทีนี้เป็นกลุ่มเพื่อนชุมชนออนไลน์เช่น Facebook พอเราอัปโหลดลงปุ๊บมีเพื่อนเราอีกเป็นร้อยร้อยคน200คนก็จะเห็นว่าเราโพสต์รูปหรือโพสต์ Facebook นั่นเอง เห็นไหม เช่น Facebook หรือ Twitter สมมุติเราไปเที่ยวสวนสัตว์กับคุณพ่อคุณแม่ เราถ่ายรูปกับคุณพ่อคุณแม่ เราอยากให้เพื่อนๆรู้ เราทำยังไงลูก เราอัพลง Facebook หรืออัพลง Twitter หรืออัพลง Instagram ก็ได้ เพื่อนที่ติดตามเราหรือเพื่อนที่เป็นเพื่อนใน Facebook ของเราก็จะเห็นเรานั่นเอง Teacher มีคลิปวิดีโอสั้นๆนะคะ เป็นการสรุปสิ่งที่ teacher พูดไปเมื่อกี้นะคะ จะได้เข้าใจง่ายขึ้น เด็กๆคะ แบบฝึกหัดวันนี้ค่ะ ให้ทำ mind map เหมือนเดิมทำ mind map ทำไมบ่อยจังเลยใช่ไหมทำ mind map เพราะว่าเด็กๆจะได้เพิ่มความเข้าใจมากขึ้นผ่านการเขียนแล้วก็ผ่านการคิดผ่านการสรุปนะคะเด็กๆวันนี้แบบฝึกหัดเหมือนเดิมค่ะ ให้เขียนการใช้บริการอินเทอร์เน็ต ไม่ว่าจะเป็นอีเมล World Wide Web Chat ชุมนุมออนไลน์ Facebook Twitter IG และการถ่ายโอนข้อมูลนั่นเอง การดาวน์โหลด การอัปโหลดนะเด็กๆ ให้เด็กๆ เขียนเป็น mind map มาค่ะ แบบนี้เลยใส่สมุดนะคะ แล้วก็ถ่ายลง LINE เดี๋ยวคุณครูเข้าไปเช็คนะคะ ว่าใครส่งใครไม่ส่งบ้างนะคะ เป็น mind map ง่ายๆ ค่ะ ตกแต่งให้สวยงามนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ